สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจัดงาน ไทยแลนด์ แกรน ลีฟวิ่ง Show ความพร้อมอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย ตอกย้ำผู้นำอันดับหนึ่งด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอในอาเซียน โดยไทยเตรียมเน้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และการสร้างผลิตภัณฑ์สิ่งทอที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้ผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ ไทยแลนด์ แกรน ลีฟวิ่ง เป็นการเปิดพื้นที่รวบรวมผลิตไทยเพื่อโชว์ความพร้อมอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในอาเซียน และมีมูลค่าการส่งออกอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของโลก สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจากงาน ไทยแลนด์ แกรน ลีฟวิ่ง ตอกย้ำผู้นำของอาเซียน โชว์ศักยภาพสิ่งทอไทย ผ่านการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ การยกระดับการออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเชิงสร้างสรรค์ การใช้เทคโนโลยีสะอาด เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการสร้างฐานข้อมูลสิ่งทอและแฟชั่น นางสุทินี ผู้พกาผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอระบุว่า อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทย มีศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลก เพียงแต่ต้องเร่งสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สู่วิสาหกิจชุมชน และเร่งยกระดับสินค้า ซึ่งตลาดสหภาพยุโรปให้ความสำคัญเรื่องสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
สิ่งทอส่วนใหญ่ในสหภาพยุโรปก็ต้องเป็นสิ่งทอที่รักเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ลักษณะของ home textile นะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือญี่ปุ่นเนี่ย home textile มาแรง สิ่งทอนี้ก็อยู่ในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยแหละ เพราะว่าเราเป็นตลาดที่ เป็นตลาดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนำเข้าสิ่งทอจากเราเพื่อเอาไปผลิตเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนามเขมรลาวพม่าอะไรเนี่ย ซี แอล เอ็ม วี ทั้งหมดเนี่ยนะคะรวมทั้งอินโดนีเซีย ซึ่งก็คิดว่าเป็นตลาด ผู้ผลิตรายใหญ่เหมือนกัน แต่ก็นำเข้าผลิตภัณฑ์บางตัวที่มาจากบ้านเรานะคะ อันนี้ก็ส่วนมากสิ่งทอจะเป็นอย่างนี้ เอาไปผลิตเพื่อเป็นผลิตเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มส่งออก
สำหรับมูลค่าการส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีมูลค่ารวม สี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วร้อยละ สี่จุดหนึ่ง โดยมีประเทศคู่ค้าสำคัญคือสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน และอาเซียน ซึ่งมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ ยี่สิบสอง แต่ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันผู้ประกอบการต้องประสบกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ ส่งผลให้ตลาดอุตสาหกรรมแฟชั่นต้องปรับตัวแข่งขันด้านราคา จึงเร่งเพิ่มมูลค่าด้วยการบริหารจัดการองค์ความรู้ และสร้างความแตกต่างของสินค้า โดยภายในงานนะคะยังมีการจัดแสดงผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากผ้าฝ้ายทอมือ การพัฒนาผ้าทอพื้นเมือง โดยเทคนิคการพิมพ์เส้นยืนแบบซิลสกรีน และการพัฒนาเครื่องเค้นเส้นใยธรรมชาติ เพื่อพัฒนาเส้นใยกัญชงสู่เชิงพาณิชย์ด้วยค่ะ